ชายนะครับอาจารย์เชิญครับ อ่านั่งตามล็อกเลย เดี๋ยวเตรียมก่อนชื่ออาจารย์นะครับ ทองมีครับ ลายอาจารย์ลายมืออาจารย์เล้าใจผมมากเลยครับ อ่านยากชิบหายเลยครับ อ่าน อ่านทองมากินหน่อย
ไม่เอา ทิชชู่ดีกว่า
ผมก็จะเปิดเดี๋ยวเปิดมาเอาละครับเช็คดวงก่อนโดนครับเราอยู่กับอาจารย์สิรินาถทองบุญมีสวัสดีครับอาจารย์นี่ก็เป็น เป็นหมอดูภารตะ
เรียกใครมาช่วยดิเฮ้ย
หมอดูภารตะคืออะไรครับอาจารย์อธิบายนิดหน่อย
คือภาษาก็คือแผ่นระเบียง
อ๋ออาจารย์อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวไปเล่าไปเล่าสดๆเลยเดี๋ยวเจอ ผมจะบอกอาจารย์โอเคถามอาจารย์เล่าเลย
เอามาเอามา เอามางี้
เดินไหมฮะเดินไหมฮะ
แล้วก็หมายความว่า ข้อมูลในข้อมูลที่อาจารย์ต้องใช้ประกอบในการทำนายเนี่ย
ระวังนะระวังนะระวังนะ
เรียบร้อย
เบาใช่ไหม โอ้ย
อุ้ยเก่งจังอะตัวแค่นี้ใส่ก็
ตัวครับ
พอดูเสร็จแล้วผมจะถามว่า
ก็ต้องไอ ขอถ่ายปั้น ไปละมั้ง เอา
ไอ เอส โ
ไหนขอดูหน่อยดิ
เนี่ยเหรอครับ
ขอดูหน่อยดิ
โอเคได้ โอเค
อ๋อหนูต้องได้ยินนะว่าใครดวงดีไม่ดีนะ
ออฟครับ ออฟนี่ครับ ออฟตุ้ยซานิครับ ออฟนี่ เดี๋ยวจะไม่บอกเขาสิแกเออเดี๋ยวก็จืดกันพอดี เดี๋ยวก็ทิ่มตาบอดเลย อาจารย์นี่ก็แม่จริง ดีไม่เป็นอะไรเบื่อเลยเนี่ยที่เหลือเบื่อเลย
เฮ้ยกลับบ้านไว้กลับบ้านไว้
วางก็ได้
เซ็งเลยอาจารย์ทำเซ็ง
เอาซะจืดเลย ครับมา อ้าวเช็คดวงก่อนโดนครับที่อยู่กับเราตอนนี้ก็คือ สิรินาถทองมีอาจารย์นับเลขหน่อยครับเช็คไมค์หน่อย
หนึ่งสอง
เฮ้ยเสียงเป็นไงเสียงอาจารย์
หมอน้ำตาลมาด้วยนะเว้ย
อาจารย์นับทีฮะ
บ้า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 ชัดอยู่ ห้า แล้วมันไม่ใส่เส้นได้ด้วย
โอเค
ไม่มาแล้วที่แบบน่าโดน เอาวะ ซื้อให้อ๊อฟด้วยเอาวะอ๊อฟกับนี่คนละห่อ การที่ช่างแม่งกิน
โอเคโอเค เนี่ยเราก็จะถ่ายละครแล้วก็มาบ่น
อ๋อกินแต่ผัก
ต้องได้หมดนะครับ พร้อมไหมครับ พร้อมพร้อม
พร้อมพร้อมนะ
นะครับ กล้องพี่ปุ๊เมนนะครับ
อาจารย์กำลังอาจารย์กำลังเยอะอย่างอยู่เลย
เอาดิ
อาจารย์ครับสั้นๆครับอาจารย์ครับ
อ่ามาพร้อม
พร้อม
โทษนะครับกำลังไปนิดนึงนะครับขอให้แต่ตรงนิดนึงนะครับ
ไป
เซฟครับ
โทษนะครับ เช็คดวงก่อนเลยวันนี้นะครับเราอยู่กับอาจารย์สิทธินาถทองดีหมอดูพาราศาสตร์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์ครับว่าแต่หมอดูพาราศาสตร์ อ่าโหราศาสตร์โหราศาสตร์ ครับ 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 เมฆยักษ์ที่มา มาอยู่
ทีมงานทีมงานของทีมงานสองคนแล้วนะสองคน อ่าเดี๋ยวส่งในบอร์ดทีมงานสองคน
ทำไมอาจารย์ไปสนใจอาจารย์ ที่นั่นเป็น มันไม่อย่างนั้นครับอ่ะ